เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับผม วันนี้มีคนถามมาหลายคำถามเลย เช่น ปีกคาโคควรทำไหม ปีกคาโคค่าทำเท่าไหร่ แล้วก็หมวกที่เราทำแล้วเนี่ย เรา เราที่เราทำไปเนี่ยสมมติมันปลดอย่างเงี้ย ได้ Attack มาเนี่ย แต่ว่าฝากไว้ใน Attack เราควรขายหรือเราควรฝากนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะ โอ้มีมีทำหมวกเยอะนะครับ ตอนนี้หลายชิ้นอยู่ เอ่อยกตัวอย่างไปไหนหมดแล้ววะ โอ้นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นข้างล่างเพียบเลยไหมข้างล่างก็คืออันที่เราทำแล้วเนี่ยแค่ปลดล็อกก็คือการทำหมวกบ้างอันแรกแท็กแต่ฝากมาได้เลือดสิบเก้าอันนี้มีแนะนำนะถ้าอันนี้พูดถึงสายฟรีนะแต่ถ้าเป็นสายเติมยัดไปเลยครับเพราะว่า เอช พี ก็มีผลเหมือนกันแต่ว่าเป็นใน way ของสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยมันไม่สามารถยัดได้หมดครับมันเสียตังค์ฟรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมวกอะไรก็แล้วแต่ที่แค่ปลดได้ attack แต่ว่าถ้าเราไปฝากได้เลื่อนเนี่ยถ้าหมวกมันมีราคาประมาณล้านสามล้านสี่ล้านอะไรเนี่ยมีแนะนำให้ขายครับ มันก็ออกนะแล้วมันก็ได้เงินด้วยอะอย่างน็อตอย่างเงี้ยไอ้น็อตเนี่ยค่าทำแพงมากมาเจ็ดล้านหกหกนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติเรามาดูเห็นไหมเราปลดล็อกได้ attack แปดแต่ฝากได้ defense สองมันมันไม่คุ้มอะเราเราไปขายดีกว่าไหมเจ็ดล้านหกอะได้เงินดีกว่าเนี่ยหมวกหมวกพวกนี้คือหมวกที่มันฝากแล้วมันไม่ได้ attack เนี่ยเห็นไหมหมีก็จะแบบ เอ่อทำแล้วหมีก็ไม่ฝากอะเนี่ยเดี๋ยวหมีก็ไปขายดีกว่าเมื่อเก้าแสนล้านหนึ่งล้านห้าอะไรเงี้ยมันก็คุ้มกว่านะครับ อันนี้ไปจบอันนี้จบในส่วนหมวกนะมันได้มันมันได้เงินเยอะกว่าเยอะนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนอาวุธม่วงเราควรทำไหม พอค้า attack ขึ้นเท่าไหร่อันนี้หมีจากที่หมีตอนแรกยังไม่เลื่อนขั้นนะ เอ่อ อันนี้เราพูดถึง damage ตอนทุบนะตอนทุบอะเอาเอารถเข็นทุบอะ ค้า attack อะบอกตอนนั้นหมีทุบอยู่ล้านหนึ่งใช่ป่ะก่อนหน้านี้หมีไม่ได้ทำอาวุธม่วงหมีทุบอยู่ประมาณเจ็ดแสนพอทำอาวุธม่วงเนี่ยขึ้นไปเจ็ดขึ้นไปอีกสองแสนประมาณเก้าแสนครับ ก็ damage เพิ่มขึ้นก็คือสองแสนจากจากเอ่อเจ็ดแสนกลายเป็นเก้าแสนประมาณนี้นะครับถามว่าทำคุ้มไหมแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆมีคุณทรัพย์ก็ควรจะทำมันก็ดีกว่าที่เพื่อนๆไปตีบวกเล่นน่ะแบ่งเช่นบวกสิบไปบวกสิบห้าอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เราไม่เก่งแล้วเสียเงินฟรีได้ครับแต่ถ้าเกิดบางคนดวงดีมันก็โชคดีไงแต่มันก็น้อยคนนะครับเพราะนั้นทำอาวุธม่วงคุ้มอยู่แล้วค่าเลื่อนประมาณร้อยล้าน มัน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 อยู่ที่ช่วงเวลาถ้าเกิดเป็นเปิดช่วงเปิดเซฟของทำก็ น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบล้านแต่ตอนนี้ของมันขึ้นก็น่าจะร้อยล้านนะครับประมาณนี้นะ มันได้ damage เยอะเห็นไหมแค่เลื่อนขั้นเห็นไหม attack เพิ่มหกหก แล้วก็เป็นในส่วนเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถปลดทุกอย่างครบได้นะบวกเยอะเนี่ยตามตามที่มันบอกเนี่ย เนี่ยตามที่มันบอกเลยนะครับ เอาง่ายขวานแดงบวกสิบมันประมาณห้าสิบล้านพอทำม่วงเสร็จไปร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ อ่าปีคาโฮใช่ไหมมีคนถาม อันนี้หมีก็เพิ่งล่าบอสมาได้นะ แต่ว่าหมียังไม่ได้ทำเดี๋ยวกดกดทำค่าทำให้ดูนะ ทั้งหมดนั้นก็คือสามสิบแปดล้านครับ เนื่องจากว่าขยะบอสขึ้น ถ้าจะทำตอนนี้ก็เจ็บนิดนึง ถ้าเป็นในช่วงคนที่ทำช่วงเอ่อวันแรกๆอ่ะประมาณห้าวันแรกอะครับ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าล้าน แต่ว่าวันแรกๆหมีดึงไม่ได้ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ดึงแต่ว่าไปล่าบอสแล้วมันได้มา ก็เลยแบบเออประมาณนี้นะครับ ถามว่าดีไหมสุดท้ายก็ต้องทำเพราะว่าข้อแรกคือปีกคาโฮเนี่ย มันได้แท็กถึงเอ่อแปดเลยนะครับ ยังไงเราก็ควรจะทำนะครับ มันก็เป็นของที่ฟรีนะครับ ประมาณนี้นะ ลงหุ่นดีกว่า ลงหุ่นกดปีกกันน่ารักกว่าเยอะ ขี่หุ่นแล้ว ขี่หุ่นแล้วกดปีกมันมันไม่เห็นปีกครับนี่เป็นไงสวยงาม ก็จัดอยู่ในของที่ควรทำแต่ว่า Attack อะได้แค่แปดแต่สามสิบสองล้านแล้วไม่คุ้มหรอกจริงๆแล้วอะเพื่อนๆไปกดของอื่นที่ล้านสองล้านทำจะคุ้มกว่า อันนี้คือเวของหมีนะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดสมมติหมีหาแบบ ของที่เสียเงินล้านถึงล้านห้าไม่ได้ที่บวก Attack เดี๋ยวหมีค่อยทำคาโฮประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็จัดไปก่อนได้นะครับ ดีต่อใจก็น่าเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จบไปส่วนสามคำถามแล้วสุดต่อไปคำถามสุดท้ายแล้วบวกสิบห้าเราควรทำเลยไหม หรือว่าเราควรไปทำของอย่างอื่นก่อน ถ้าเราอ้างอิงจากราคาตลาดตอนนี้บวกสิบห้าจะตกอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบล้านนะครับ อันนี้เราพูดถึงขวานพ่อค้านะ อาชีพอื่นหมีไม่ทราบนะครับ เดี๋ยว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 ไปดูก่อนเมื่อวานมีคนขายอยู่วันนี้ วันนี้ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> แต่อยู่หมีก็ไม่ดึงหรอกหมีว่ามันเป็นอะไรที่แพงมาก ไม่น่าอยู่แล้วแหละ ดูทรงละ วันนี้เพื่อนเข้ามาเช็คของบ่อยๆอ่ะ หาออฟเจาะเกาะสิบห้า ยี่สิบ หรือโจมตี โจมตีใกล้เอ้ยโจมตีใกล้ เจ็ดจุดห้าถึงสิบนะครับ ไม่มีคนขายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะค่อยขวานสองลูกมันหายไปหมด เออจริงไง เนี่ยเจอระบบสิบสาม สองร้อยแปดสิบสอง เมื่อวานมีคนขายครับบวกสิบห้าอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบล้าน คือมีจะบอกว่าโอเอที่เราใช้เงินที่ถูกอ่ะห้าร้อยห้าสิบล้านเอามาซื้อขวานอันเดียวอ่ะมันไม่เก่งครับ มีจะบอกว่าตัวทุนตัวหมีตกอยู่ที่ประมาณสามร้อยล้าน เพื่อนๆมาทำของแบบหมีก่อนสามร้อยล้านเห็นป่ะเราได้ประมาณนี้คือเก่งเลยครับ ได้ประมาณหมีก็คือพีโอนี่ดาว มีการ์ดวัวเนี่ยพีโอนี่อันนี้อันนี้ใส่จะไปฟาร์มนะครับพีโอนี่ดาวการ์ดวัวเอาม้าม้าหมวกม้าขาวแองเจิลสปิริตอ่าโบนอินเมาส์อันนี้แจกฟรีไม่เป็นไรปาโลมา แล้วก็ฝั่งซ้ายบวกสิบสองให้หมดครับ ใส่การ์ดมูแนกดาวอย่างเงี้ย อันนี้พวกการ์ดบอสการ์ดแจกไม่เป็นไร แล้วก็ทำประดับบวกสิบสองเอาค่าเจาะเกาะนะครับ ทำการ์ดเอ้ยหมีมีซิมเบอร์แบร์แล้วหมีมีซิมเบอร์แบร์แล้วนี่นี่นี่ซิมเบอร์แบร์ครับใบหนึ่งตอนตอนนี้ขาดแค่ซิมเบอร์เอ่อซิมเบอร์แบร์ใบเดียวหมีจบแล้ว หมีก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว นี่เราก็เอาไปใส่ฟาร์มครับ อะไรประมาณนี้นะ เอาง่ายๆนะระหว่างห้าร้อยล้านได้ขวานอันเดียวใช่ไหมสามร้อยล้านได้ของหมีทั้งตัวหนึ่งต่อไปอีกสองร้อยล้านทำอะไรครับแนะนำให้ทำสมุดจะได้ attack เยอะตอนนี้มี attack อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบห้าแล้ว แต่ว่ามันมีอะไรอีกเยอะมากที่หมียังไม่กดนะหมีคิดว่าสายฟรีน่าจะทำได้แหละ attack ประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งเท่าที่หมีมองนะครับ เพราะนั้นนี่บอกได้เลยว่าบวกสิบห้าถ้าเกิดเป็นอันนี้เราพูดถึงเวสายฟรีนะที่แบบว่าเงินไม่ได้เหลือหาตังค์ได้วันละประมาณสี่ล้านถึงสิบล้านควรเอาของไปทำแบบแบบหมีก่อนจะดีกว่า แต่เกิดเป็นสุลต่านที่เขาแบบโอ้โห start start in มา ห้าพัน ล้านหมื่นล้านก็ทำไปเถอะพี่ชาย ห้าพัน ล้านก็บวกสิบห้าทั้งตัวประมาณนี้นะครับ อ่านี่มีตอบคำถามทุกอย่างที่เพื่อนๆถามมานะบวกสิบห้าควรทำเลยไหม อาวุธม่วงทำแล้วได้ attack เยอะขึ้นไหมพ่อค้า แล้วก็เป็นในส่วนหมวกที่เราทำเนี่ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยเอ่อมันได้ attack แค่ผลิตไงถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนฝากไว้ได้ attack ควรขายควรใส่ควรฝากหรือควรขายก็อย่างที่หมีบอกถ้าเป็นสายฟรีอ่ะถ้าหมวกมันประมาณล้านหนึ่งถึงหกล้านขายเถอะเอาเงินคืนดีกว่าครับดีกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นเวของสายสุลต่านอันนี้ก็แนะนำให้ฝากเลยเพราะว่าเงินเขาเหลือๆอยู่แล้วไงมันไม่เหมือนเราไงใช่ป่ะต้องปากปากกัดตีนถีบต้องแบบต้องคิดไงใช่ป่ะเฮ้ยเอางี้ไปต่อยอดอะไรให้มันได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปีกคาโฮค่าทำเท่าไหร่ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึงสามสิบแปดล้านอันนี้ไม่นับรีซิปรีซิปอีกเจ็ดล้าน ประมาณประมาณแปดล้านอะประมาณนี้นะครับก็สี่สิบห้าล้านอย่างต่ำอะค่าทำนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องทำเพราะได้ attack นะครับอ่ะเรียบร้อยครับอันนี้ตอบคำถามที่ทุกคนถามมานะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยได้ช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ